ทำบุญกันนะครับ หลายวันนะครับ ตั้งแต่เข้าใจว่าตั้งแต่วันที่ 11 นะถึงวันที่ 17 นะครับ หลายวัน ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะฮะ ที่เข้ามาร่วมงานสงกรานต์ของเชียงใหม่นี่เป็นจำนวนมากเป็น หลายหมื่นต่อวันนะครับ ทางตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้จัดนะครับ กิจกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ วันนี้นะได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ให้เขารู้ว่าทางรายการตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับ และภาคส่วนต่างๆนะครับ มีความพร้อมนะครับ ที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้ามาเที่ยวเข้ามาร่วมสนุกในเทศกาลวันปีใหม่เมืองสงกรานต์เชียงใหม่ครั้งนี้นะครับ จึงได้มีจัดงานวันนี้ขึ้นมาเพื่อจะสร้างความมั่นใจและก็จะแสดงกำลังหรือว่าแสดง อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ครับ
มีอะไรเป็นพิเศษที่เราจะต้องดูแลอย่างเช่น เราอาจจะมี อาสาสมัครตำรวจเป็นชาวต่างชาติอะไรพวกนี้ที่มาดูแล
ครับ ครับ
ยังไงคะ
ในเทศกาลครั้งนี้นะครับ เราก็ได้จัดเตรียมกำลังตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับ ประมาณ 150 คนนะครับ รวมทั้งอาสาสมัครอีกนะครับ 40 นายนะครับ แล้วก็อาสาสมัครต่างชาติอีกนะครับ ประมาณ 50 คนนะครับ ซึ่งไปอยู่ในเครือข่ายของตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับ เพื่อจะได้มาช่วยดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ โดยมีการประชาสัมพันธ์นะครับถึง ลักษณะประเพณีในการจัดงานนะครับ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยควรต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ว่ามันมีการทำบุญมีการเล่นน้ำแล้วก็การ มาท่องเที่ยวมาเล่นน้ำเนี่ยนะฮะก็ขอให้เล่นให้ถูกวัฒนธรรมประเพณีนะครับ การแต่งกายนะครับไม่ให้แต่งให้ใส่ชุดที่มันล่อแหลมบางไปสั้นไปนะครับควรแต่งกายให้เหมาะสมนะครับ การดื่มสุรานะครับ ในขณะที่จะเข้ามาเล่นน้ำเนี่ยควรงดเว้นเด็ดขาดนะครับ ก็จะมีจุดตรวจนะครับรอบๆบริเวณเพื่อสกัดกั้นไม่ให้นะครับ ผู้ที่เมาสุราเข้ามาเพราะไม่งั้นเกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินที่พกพามานะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ขอให้ ระมัดระวังทรัพย์สินนะครับ ของมีค่านะครับ ก็อย่าพกพามาเที่ยวในขณะที่เขามาเล่นน้ำว่าจะเกิดเปียกเสียหายได้ หรือสูญหายได้นะครับเพราะคนมากนะครับ อย่างเช่นชาวต่างชาตินะครับ พวกพาสปอร์ตหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ควรจะพกพามาเพราะอาจจะเสียหายหรือสูญหายจะพกสำเนามานะครับ แล้วก็ การเดินทางนะครับ ถ้าเผื่อจะขับขี่จักรยานจะใช้ยานพาหนะใดนะครับก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะมีประชาชนจำนวนมากครับถนนหนทางรถก็เยอะนะครับ และก็ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ
ท่านกำชับไหมครับว่า 1155 เนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวโทรไปแจ้งเนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะเข้ามา
ครับ
ระงับเหตุ
ครับ เราก็จะมีศูนย์นะครับ call center สำหรับรับแจ้งเหตุของตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับ หมายเลข 1155 นะครับสำหรับรับแจ้งเหตุเมื่อนักท่องเที่ยวประสบเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือ นะครับ ก็จะโทรเข้าหมายเลขนี้ได้นะครับ ซึ่ง ตำรวจเราเองเนี่ยก็กระจายกำลังกันอยู่ตามคูเมืองหรือที่เล่นน้ำอยู่แล้วนะครับ ผมเข้าใจว่านะครับไม่ควรจะเกิน 5 นาทีหรือ 3 นาทีนะครับ จะต้องถึงจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ แจ้งโทรแจ้งมา นอกจากหรือว่านะครับนักท่องเที่ยวอยู่ไกลจากตำแหน่งที่ตำรวจอยู่นะครับ อย่างเช่นอาจจะอยู่ในเขาหรือในช่วงที่ไกลนะอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางนะเป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งเราก็จะประสานกับนะครับตำรวจพื้นที่เองนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ให้ช่วยไปดูแลด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ
และอย่างนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ที่จะเดินทางเข้ามาจำนวนมาก เรามีการเตรียมการอะไรเป็นพิเศษตรงนี้ไหมคะ
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะฮะซึ่งก็จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็เป็นที่สนใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับเขาเรียกกันมาตามรอยภาพยนตร์จีนเรื่องหนึ่งนะครับ ถึงบางครั้งเนี่ย มาเยอะเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้เกิด ปัญหาหรือความสับสนนะครับบ้างแต่เราก็ประสานกับบริษัททัวร์นะครับ ที่จะพานักท่องเที่ยวมานะครับ แจ้งถึงนะครับที่การปฏิบัติตัวนะครับ การใช้สถานที่ต่างๆนะการเข้าสถานที่ต่างๆนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ถ้ามาเองนะครับ เจ้าที่เรานะครับ ก็จะไปประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์แจกใบปลิวประชาสัมพันธ์เรามีล่ามแปลนะครับคอยบอกก็รู้ว่าเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ต้องทำตัวยังไงนะครับ ตรงนี้ไม่ควรเข้าไป หรือว่าแต่งกายยังไงนะครับ การที่จะปฏิบัติตัวตามที่ต่างๆเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ เมื่อ คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ทราบนะครับ แต่พอเขาทราบแล้วเนี่ยนะฮะเขาคงไม่อยากทำให้คนของเราเนี่ยเดือดร้อน หรือว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยเดือดร้อนรำคาญนะครับพอเขารู้แล้วก็ปรับตัวให้ดีขึ้น <coughs> ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เป็นจังหวัดที่มีความสนใจนะครับของชาวต่างชาติที่จะมาท่องเที่ยวเราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆสอนค่อยๆบอกค่อยๆอธิบายให้เขารู้ครับว่าปัญหาคงจะไม่เกิด
นอกจากที่เชียงใหม่แล้วทางตำรวจท่องเที่ยวไปตั้งจุดที่จังหวัดอื่น
ครับอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยครับก็จะมีรถโมบายนี้ด้วยนะครับสำหรับ คอยรับแจ้งเหตุนะครับตามจุดที่เล่นน้ำนะครับรถโมบาย จังหวัดอื่นๆในทางภาคเหนือเนี่ยครับ ที่เราต้องไปดูแลก็คือทางแม่ฮ่องสอนเองนะครับเชียงรายนะครับพิษณุโลก นะครับ สุโขทัยนะครับซึ่งตำรวจท่องเที่ยวก็มีการกระจายกำลังกันซึ่งมีสถานีอยู่ที่จังหวัดต่างๆนี่อยู่แล้วนะฮะเราก็ได้ ประชุมหารือกันแล้วก็แจ้งการปฏิบัติต่างๆไปแล้ว โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยนะก็จะเป็นจุดใหญ่นะครับจุดใหญ่ซึ่ง เข้าใจว่า สัปดาห์หน้าไม่สัปดาห์นี้แล้วนะครับ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยก็จะเริ่มเดินทางมาแล้วนะครับก็คงจะคึกคักนะครับทางมาครับทัวร์ต่างๆก็เริ่มจะมาลงแล้ว
ท่านห่วงอะไรมากที่สุดและจะเตือนอะไรบ้างครับ
ครับที่เป็นห่วงนะครับ นักท่องเที่ยวของคนไทยเราชาวไทยเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราสามารถจะสื่อสารที่จะรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี คือเป็นห่วงคือชาวต่างชาติ ที่มาเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับการแต่งกายการเล่นน้ำ การใช้เครื่องฉีดน้ำที่ความดันสูงอะไรพวกนี้ครับเราก็พยายามเตือนเขานะครับแล้วก็การดื่มสุราการกระทบกระทั่ง นะครับการแต่งกาย ของชาวต่างชาตินะครับบางครั้งเนี่ย ถ้าเห็นแต่งชุด บิกินี่มาเนี่ยเราก็ต้องไปนะครับไปบอกไปเตือนนะครับให้ใส่ชุดต่างๆให้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลัง
ท่านครับตั้งจุดตรวจอย่างไรบ้างครับที่เชียงใหม่
ครับในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับก็จะรอบคูเมืองเนี่ยครับจุดที่มีการเล่นน้ำเนี่ยนะฮะรอบคูเมือง ท่าแพจุดที่นักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันเยอะๆที่ ตรงโลตัส ก็มีนะฮะไอ้ตรง ไอ้บางอากาศสวนแก้วสวนแก้วที่มีเวทีมีการฉีดน้ำมีฉีดโฟมให้เล่นเนี่ยนะฮะเราก็จะมีจุดตรวจจุดให้คำแนะนำนะครับ
โอเคครับ